สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดู NT 105 นะครับ ZT นะครับไม่ใช่ NT ZT 105 กับโครง NT 16 ครับ นี่เครื่องออกมาได้สักประมาณครึ่งเดือนนะครับ เจ้าของเป็นครูครับดูไอ้นี่ดูหน้าเจ้าของเนี่ยแต่ใจรักครับอยากขับ
ดังครับอายเข้ามา
เนี่ยอันนี้เจ้าของครับใจรักใจรัก ครับ ก็ทั้งหมด หมดไปกี่หมื่นนะ ทั้งเครื่องทั้งโครง
เครื่อง 46,900 โครง 46,000 ครับ
โครงเป็น NT 16 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดกับเครื่อง ZT 155 เดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไร อันนี้จะมาลองลงนา 20 ไร่ของเจ้าของเองนะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่าวิ่งหรือไม่วิ่งไปแค่ไหน เดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะแค่เปลี่ยนท่อมาหน่อยเดียว ครับขุบ2 เมตร คนขับก็อยู่ประมาณเกือบ
90 ครับ
<laughs> เกือบร้อย แต่เป็นการทรมานรถนิดหน่อย ZT 155 DI ครับ ใบหน้า5วง32เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ที่กลางนาครับ เนี่ยครับยำนา20 ไร่นะ ใช้บ่อบาดาล ติดน้ำมาครึ่งเดือนกว่าฝนไม่ตก โอ้ลึกมากมองไม่เห็นเลย ก็ปั่นแช่ไว้ได้หลายวันแล้วครับ ยามเองนะครับเจ้าของทุกทีเคยจ้าง ตอนนี้ออกรถมาก็เอามายามเอง รับราชการเป็นครูแต่ใจรักครับอยากขับ พร้อมแล้วนะครับ คนขับยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็ตามไปดูเลยเดิมๆวิ่งแค่ไหน สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับ ยังไม่รู้ว่า NT16 กับเครื่อง155นี่วิ่งแค่ไหนเดี๋ยวดูคลิปนี้เลยนะครับ วินหน้าก็จะเป็นหน้า5นะครับ วินกับตัวเครื่อง ไปครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลย กระทงใหญ่ยาว โน่นครับอัดไปควันไหล หนาจะแห้งๆนะจะติดออกหนึกๆหน่อย ก็ลองดูนะครับว่าวิ่งแค่ไหน เดี๋ยวรอรอบกลับเราไปผมไม่ได้เดินตามลงไปถ่ายนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องสายทำมาหากิน มาแล้วฮะ โอ้อ๋อเอาเรื่องฮะโดด เครื่องเดิมนะครับ ออกจากร้านมาได้สักประมาณสักอาทิตย์นี่แหละ ไปลองมาได้แค่20 ไร่ คนขับก็ จะเกือบ100 โลเหมือนกัน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะเพิ่งหัดขับ มาดูนะยาวนะ เดี๋ยวลุยไปถ่ายกันกลางนาเลย ว้า นี่นะฮะ ที่ใครอยากรู้ว่า โครงตะนกวิ่งแค่ไหน ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ เดิมๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องออกจากร้านมาก็ แกะกล่องลงนาแล้วครับ เอาจริงๆคนขับ กับหวานไหลเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัว NT16 นะฮะ ถ้าเครื่องก็ ZT 155 รู้สึกเจ้าของจะใส่วิน หน้าเป็นหน้า 5 นะ ก็ไหวนะฮะพอได้ เดี๋ยว ชิวๆไป เป็นครูอยู่ดีๆไม่ชอบครับใจรักอยากขับรถย่ำนาลงทุนไปออกมา หมดไป 80,000 หรือ 90,000 นะฮะจำไม่ได้ ครับ ฝากผลงานไว้เลยนะครับ มาครับสำหรับโครงตานกกับเครื่อง105
ใช้ได้ครับผมเร่งติดมือดีครับ โครงก็วิ่งดี
สำหรับใครที่อยากจะซื้ออยากจะ อะไรนะครับถามผู้ใช้จริงนะครับอันนี้เขาใช้จริง
ดีครับแนะนำครับตานกใช้ได้ครับ NT16 กับเครื่อง ZT155 ครับผม
ครับอันนี้ใจรักนะถ้าใจไม่รักไม่ออก
ครับผมตามสโลแกนครับชื่อเต๋ารับราชการทำนา100 ไร่ครับผม
ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับรับช่องสายทำมาหากินนะฮะ ขอบคุณครับ